นี่คือเครื่องบินระดับตำนานจาก Lockheed Martin ตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบัน P สามสิบแปด Lightning สายฟ้าแห่งสงครามโลกครั้งที่ สอง ดีไซน์ลำตัวคู่ ความเร็วสูง ครองน่านฟ้าแปซิฟิก P แปดสิบ Shooting Star เจ็ตขับไล่รุ่นแรกของสหรัฐ เปิดยุคใหม่แห่งความเร็วเหนือเสียงในสนามรบ F เก้าสิบสี่ Starfire ขับไล่สกัดกั้นยุคสงครามเย็น ติดเรดาร์และจรวดอินฟราเรด ล้ำหน้าสุดในเวลานั้น F หนึ่งศูนย์สี่ Starfighter ขีปนาวุธติดปีกความเร็วมัคสอง รูปร่างเพรียวบาง ฉายา The Starfighter U สอง Dragon Lady ราชินีสอดแนมแห่งท้องฟ้า บินสูงกว่า เจ็ดหมื่น ฟุต เก็บความลับศัตรูจากบนฟ้า S R เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ตำนานความเร็วมัคสามไม่มีใครล้มได้ แฝงตัวล่องหนจากเรดาร์ ยอดสายลับเล็กดำ F หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk stealth ตัวจริงเครื่องแรกของโลก ดีไซน์เหลี่ยมมุม ล่องหนกลางอากาศ F ยี่สิบสอง Raptor ราชันแห่งการครองอากาศ ความคล่องตัวสุดขีด stealth ขั้นสูง ไม่มีคู่ต่อกร F สามสิบห้า Lightning สอง สายฟ้ายุคใหม่ ขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์ ใช้งานทั่วโลก ผลิตจำนวนมากที่สุด NGAD Next Generation Air Dominance อนาคตแห่งสงครามอากาศ Generation หก ผสาน เอ ไอ และโดรนคู่หู เปลี่ยนโฉมการรบตลอดกาล Lockheed Martin ไม่ได้แค่สร้างเครื่องบิน แต่สร้างตำนานที่ครองฟ้า